สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม อาณาจักรอยุธยา พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยานั่นเองนะคะ ค่ะ อยุธยาเป็นเมืองหลวงของสยามมานานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะคะ มีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์นะคะ มาจาก ห้า ราชวงศ์ ก็คือราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณบุรี ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง ปราสาททองนะคะ และราชวงศ์บ้านภูหลวงเป็นราชวงศ์สุดท้ายนะคะ และคนที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นนะคะ ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือเราเรียกกันว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ค่ะ ประวัติความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ก็คือกรุงศรีอยุธยานั้นดูจากรูปนะคะ อยู่ที่ราบลุ่มของภาคกลางนะคะ ซึ่งมีแม่น้ำสำคัญล้อมรอบสามสายได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสักนะคะ ซึ่งการล้อมรอบของแม่น้ำทั้งสามสายนี้ส่งผลให้อยุธยานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ต่อการเกษตรกรรม และเป็นพื้นฐานของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ และเป็นชุมทางการคมนาคมที่เอื้ออำนวยต่อการค้าทั้งภายในและภายนอกประเทศนะคะทำให้อยุธยานั้นเติบโตและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียนั่นเองค่ะทำไมมีแม่น้ำไหลผ่านแล้วอุดมสมบูรณ์ นักเรียนลองคิดดูสิว่าสมัยก่อนนั้นเรายังไม่มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้การเดินทางต่างๆต้องใช้ทางน้ำนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การมีแม่น้ำล้อมรอบอยุธยานั้นเป็นเหตุทำให้อยุธยานั้นมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ทีนี้กรุงศรีอยุธยานะคะ อย่างที่บอกแล้วมีการเจริญมีความเจริญรุ่งเรืองและมีการขยายดินแดนออกไปอย่างกว้างขวางถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี อย่างที่คุณครูบอกไปในช่วงต้นนะคะ และก็สิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะคะ จึงทำให้ศูนย์กลางของประเทศไทยย้ายลงมาที่กรุงธนบุรี และกรุงเทพมหานครจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพจำลองพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะคะ ซึ่งเขาจำลองจากซากปรักหักพังที่เราเห็นอยู่ที่อยุธยานะคะว่าอ่าน่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรว่าสมัยก่อนมีความสวยแค่ไหนนะคะ ซึ่งภาพจำลองอันนี้นะคะ สถานที่จำลองอันนี้นะคะถ้านักเรียนสนใจอยากไปพบชมนะคะ นักเรียนสามารถไปได้ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ค่ะ และในเรื่องของระบอบการปกครองนะคะ ในสมัยอยุธยานั้นมีระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ ซึ่งระบอบนี้นะคะมีอำนาจอธิปไตยที่อยู่ที่พระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะคะ ซึ่งจะเหมือนกับสมัยสุโขทัยนะคะ แต่ในสมัยสุโขทัยเราจะเรียกว่าระบอบพ่อปกครองลูกนะคะ ซึ่งแนวคิดอันนี้นะคะ จะทำให้แนวคิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ ซึ่งพวกขอมนั้นนำมาโดยถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจจากสวรรค์ นะคะ จึงทำให้พระมหากษัตริย์นั้นสามารถสั่งการได้เพียงพระองค์เดียวนะคะ ทีนี้เรามาดู ในเรื่องของการล่มสลายกันบ้างนะคะ การล่มสลายของอาณาจักรอยุธยานะคะ ซึ่งอยุธยาเนี่ยเสียกรุงถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ ในครั้งแรกก็คือในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งในในครั้งแรกเนี่ย ที่สมเด็จพระนเรศวรของเราเนี่ยค่ะโดนไปเป็นองค์ประกันที่พม่าด้วยในในครั้งแรกนะคะ และครั้งที่สองในรัชสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะคะ ซึ่งพระเจ้าเอกในสมัยนั้นก็คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์เนี่ยก็คือเรียกกันว่าพระเจ้าเอกทัตนะคะ เมื่อพศสามร้อยสิบ ทีนี้เขาก็มีการพูดกันว่าสาเหตุในการเสียกรุงอยุธยาเนี่ยซึ่งมีมายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีทำไมถึงมีการเสื่อมอำนาจลงนะคะ ซึ่งครูก็ สรุปมาคร่าวๆสามข้อด้วยกันนะคะ ค่ะ อาจจะเนื่องจากการสืบเสื่อมอำนาจของทางการเมืองนะคะ และเพราะว่ามีการแข่งแย่งชิงอำนาจกัน จึงทำให้มีการต่อสู้กำจัดกันในศัตรูทางการเมือง จึงทำให้กำลังทหารนั้นถูกบั่นทอนความเข้มแข็งลงไปนะคะ จึงทำให้ อพอไม่มีความเข้มแข็งแล้วก็ ทำให้ อยุธยาโดนพม่าตีง่ายขึ้นนะคะ หรือพอเมื่อ การที่ไทยเนี่ยหรือสยามในสมัยนั้นหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยค่ะเว้นว่างจากสงครามมานานทำให้เกิดความประมาทนะคะ ความประมาทเลยก็คือพอเรา เหมือนไม่ได้มีสงครามปุ๊บก็ในการป้องกันเนี่ยจะต้องใช้ทหารในการปกป้องบ้านเมืองทีนี้พอเห็นว่าไม่มีสงครามนานแล้วก็เลยไม่มีการฝึกฝนไม่มีการวางแผนการ เตรียมการที่ดีนะคะเพราะคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นจึงทำให้เมื่อ พม่ายกมาเนี่ยทำให้ทหารเนี่ยไร้ประสิทธิภาพในการทำสงครามจึงทำให้เสียกรุงค่ะและข้อที่สามนะคะ ช่วงที่พม่าเนี่ยมาปิดล้อมเมืองเนี่ยใช้เวลานานมาก ก็คืออยู่อยู่นานนับปีเลยค่ะอยู่นานนับปีเลยจึงทำให้ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่สามารถ ติดต่อค้าขายได้และอาหารที่ปลูกอยู่นอกวังหรือว่าอะไรต่างๆที่ปลูกอยู่นอกวังอ่ะก็ทำไมคะ พอเราออกไปไม่ได้มันก็เกิดการขาดแคลนก็เลยนำไปสู่ความอ่อนแอต่อกำลังทัพและผู้คนของ อยุธยาในยุคนั้นก็เลยทำให้เสียกรุงนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งเสริมความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองของอาณาจักรอยุธยากันบ้างนะคะซึ่งอาณาจักรอยุธยาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นอยุธยานะคะเขามีพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะซึ่ง อยุธยาเนี่ยเป็นการเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของแคว้นโบราณที่ประกอบด้วยแคว้นสุพรรณภูมิแคว้นละโว จึงทำให้มีรากฐานวัฒนธรรมที่มีมาอยู่ก่อนแล้วเนี่ยก็เกิดการพัฒนาอย่างสืบเนื่องนะคะและก็มีการได้รับวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาผสมผสานจึงทำให้มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและก็ ที่สามารถแบบทำให้เจริญรุ่งเรืองได้นะคะ ต่อต่อมานะคะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการที่มีผู้นำนั้นมีความสามารถนะคะก็คือก็คือมีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถในด้านการสงครามก็เลยทำให้ขยายดินแดนและอำนาจได้กว้างไกลขึ้นนะคะ นอกจากนี้พระมหากษัตริย์ยังมีการส่งเสริมการค้าขายการติดต่อกับชาวต่างชาติและมีการส่งเสริมด้านวัฒนธรรมทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและมีความเจริญทางศิลปวัฒนธรรมนะคะซึ่งถ้านักเรียนเคยดูเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะซึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยจะนำเสนอในส่วนของสมัยพระนารายณ์นะคะซึ่งในสมัยนั้นจะเห็นได้ชัดว่ามีการ ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติจะเห็นได้สัมผัสและช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงยุคทองของอยุธยาด้วยค่ะถ้านักเรียนอยากจะรู้ข้อมูลคร่าวๆนักเรียนสามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะอ่ะครูไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะแค่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีการติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างไรนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู นอกจากนี้เราก็มีทำเลที่ตั้งซึ่งครูก็บอกไปในเบื้องต้นแล้วเพราะว่ามีแม่น้ำสามสายล้อมรอบก็เลยทำให้ทำไมคะอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์ทำให้ติดต่อกับชาวต่างชาติได้ แล้วก็ ทำไมนักเรียนอาจสงสัยว่าทำไมถึงติดต่อกับชาวต่างชาติได้ทั้งทั้งที่แม่น้ำแค่ล้อมรอบนะคะเพราะว่าอยุธยาเนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ไกลจากอ่าวไทยอ่าวไทยก็คือที่จะออกสู่ทะเลนะคะเพียงการใช้เดินเรือเพียงแค่ สามสี่ วันก็ถึงปากอ่าวปากทางอ่าวไทยแล้วนะคะซึ่งก็ปากทางอ่าวไทยก็จะมีการติดต่อกับแม่น้ำนั่นเองก็เลยทำให้ กรุงศรีอยุธยานั้นสามารถติดต่อกับต่างชาติได้เพราะว่ามีการเดินเรือ มีเส้นทางเดินเรือเชื่อมกันนะคะก็คือสามารถออกสู่ทะเลและไปต่างประเทศได้และก็ต่างประเทศเข้ามาที่เราได้จึงมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกันนั่นเองนะคะก็คือและอีกอย่างหนึ่งกรุงศรีอยุธยาก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญของภูมิภาคเพราะเป็นแหล่งรวมสินค้านานาชาติก็คือไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็คือจะมารวมอยู่ที่อยุธยาจึงทำให้ คนเนี่ยต้องการเข้ามาซื้อหาของที่อยุธยาการติดต่อกับต่างชาติเราก็ทำให้เราได้พอมีต่างชาติเข้ามาเราก็ได้รับวัฒนธรรมต่างชาติมาผสมผสานอ่าอยุธยาจึงมีรูปแบบวัฒนธรรมที่ มีการผสมผสานกันทั้งเขมรจีนอินเดียและก็วัฒนธรรมตะวันตกนั่นเองนะคะอย่างภาพนี้นะคะจะเป็นภาพลายภาพวาดลายเส้นเกาะเมืองอยุธยานะคะ แต่ผู้วาดเนี่ยจะเป็นชาวยุโรปนะคะไม่ใช่คนไทยเป็นคนวาดซึ่งภาพวาดนี้นะคะจะ เป็นภาพวาดในสมัยที่มีชาวยุโรปเข้ามาในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงที่ตั้งสำคัญสำคัญนะคะ ค่ะ วันนี้ในเรื่องของพัฒนาการกรุงศรีอยุธยาก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวนักเรียนไปทำการบ้านนะคะ ตามลิงก์ที่ครูส่งไปให้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนอยู่บ้านรักษาสุขภาพ อย่าออกไปไหน แล้วก็ ไว้พอเรามาเจอกันในห้องเรียน คุณครูจะอธิบายความหมายและเอา สิ่งต่างๆมานำเสนอให้น่าสนใจมากกว่านี้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย